ปัญหาอุทกภัยภาคใต้นะคะซึ่งถือว่าเป็นวาระเร่งเร่งด่วนของรัฐบาลนะคะครม.ก็ได้รับทราบตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอค่ะโดยมีการเพิ่มกรอบเงินทดลองของจังหวัดนะคะจากเดิมยี่สิบล้านบาทขยายเพิ่มเป็นห้าสิบล้านบาทนะคะในจังหวัดที่ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศเป็นจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติหกจังหวัดค่ะได้แก่นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสค่ะ นอกจากนี้นะคะครม.ก็ยังได้ เห็นชอบนะคะอนุมัติใช้จ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยในช่วงในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มเติมนะคะในกรอบของงบประมาณตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขและก็วิธีการจ่ายเงินค่ะที่มีการให้ปรับให้กรณีที่ ที่อยู่อาศัยนะคะประจำอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมดินถล่มน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งไม่เกินเจ็ดวันนะคะแล้วก็ทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายหรือที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังนะคะติดต่อกันเกินกว่าเจ็ดวันให้ความช่วยเหลืออัตราเดียวนะคะทุกๆครัวเรือนนะคะครัวเรือนละ เก้าพัน บาทจากเดิมในพื้นที่ห้าสิบเจ็ดจังหวัดโดยได้เพิ่มเติมอีกสิบหกจังหวัดนะคะแล้วก็รวมถึงจังหวัดในภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบ ในครั้งนี้ด้วยเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน ล้านบาทจนถึงสิ้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการอย่างเร่งด่วนต่อไปค่ะ เรื่องที่สองค่ะในเรื่องของ ปัญหาฝุ่นหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะได้มีการสั่งการนะคะให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะนำโดยท่านรองนายกประเสริฐนะคะร่วมหารือกับทางกระทรวงทรัพยากรกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงการเกษตรกระทรวงมหาดไทยกระทรวงคมนาคมกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งกำหนดมาตรการในการป้องกันมลพิษทางอากาศ ทั้งในส่วนของปัญหาจากการเผาในการเกษตรนะคะควันและไอเสียของรถยนต์และฝุ่นควันจากภาคอุตสาหกรรมเช่นมาตรการไม่รับซื้อผลผลิตทางการเกษตรเช่นอ้อยข้าวโพดในกรณีที่พิสูจน์ได้ว่ามีมีกระบวนการผลิตที่ใช้การเผาค่ะ ยกตัวอย่างนะคะในจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็จะมีจุดที่เป็นฮอตสปอตนะคะและพื้นที่เผาไหม้ลดลงนะคะจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะดังนั้นนะคะแนวโน้มของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คิดว่าจะมีแนวโน้มไม่รุนแรงเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะแล้วก็ประกอบกับว่ามีมาตรการที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการครอบคลุมเมืองป่าเกษตรหมอกควันข้ามแดนนะคะโดยกระทรวงต่างประเทศมีมาตรการในการแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนภายใต้ยุทธศาสตร์ฟ้าใสนะคะหรือว่าที่เรียกว่า Clear Sky Strategy ค่ะร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยค่ะแล้วก็ยังมีนวัตกรรมอีกมากมายนะคะที่เราจะสนับสนุนในเรื่องของการดักฝุ่นควันนะคะไม่ให้เกิดควันมากมายค่ะในส่วนของกรุงเทพมหานครเองนะคะได้มีการสั่งการค่ะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะคะในการป้องกันปัญหาการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะโดยจำนวนที่ตรวจพบนะคะค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกินมาตรฐานเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็นับว่ามีการลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะจึงสามารถว่า สามารถคาดการณ์ได้ว่าในปีนี้ที่จะเกิดในปัญหาของเรื่องฝุ่นควันขึ้นนะคะ ก็น่าจะจัดการได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่สามค่ะมีเรื่องความเห็นของครม.ตามที่กระทรวงเกษตรเสนอนะคะ ในเรื่องของโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปี สองห้าหกเจ็ด และ สองห้าหกแปด ค่ะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรนะคะ สามารถดำรงชีพได้ ก็คือเพิ่มเพิ่มขึ้นนะคะ ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นโดยกลุ่มเป้าหมาย สี่จุดหกหนึ่ง ล้านครัวเรือนนะคะ ซึ่งรัฐบาลจ่ายเงินสนับสนุนแก่เกษตรกรในอัตราไร่ละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ไม่เกินครัวเรือนละ สิบ ไร่ และครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ครม.เห็นชอบนะคะ ตามที่กระทรวงการคลังเสนอในการขยายระยะเวลาหลักการแนวทางการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากสินค้านำเข้า ราคาไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นการชั่วคราวค่ะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกแปด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันสินค้านำเข้าจากต่างประเทศที่ผิดกฎหมายจากแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ และก็จะเป็นการส่งเสริม เอส เอ็ม อี ของไทยด้วยค่ะ